ต้องเข้าใจจิตก่อนนะ จิตเรานี่อุปมาเหมือนกับความว่างๆในฟองสบู่ เวลานึกภาพเด็กนะเวลาเป่าฟองสบู่เป็นลูกกลมๆลอยขึ้นมา เนี่ยจิตเราอุปมาเหมือนความว่างๆที่อยู่ในฟองสบู่นั้น ความว่างๆที่อยู่ในฟองสบู่กับความว่างๆที่อยู่ภายนอกมันอันเดียวกันนะ มันแยกจากกันไม่ได้อันเดียวกัน มันแค่มีฟองสบู่มาห่อหุ้มอยู่แบ่งแยก ว่าเป็นคนละส่วน เนี่ยจิตของพระพุทธเจ้าจิตของพระอรหันต์ทั้งหลายกับจิตของพวกเรา อันเดียวกันไม่ได้ต่างกันเลยจิตของพระพุทธเจ้าของพระอรหันต์ทั้งหลายอุปมาเหมือนความว่างๆที่อยู่ภายนอก อันเดียวกัน มันเป็นอันเดียวกันไปหมดเลย มันบริสุทธิ์เท่ากัน จิตของพวกเราก็อยู่ในฟองสบู่ มันก็ว่างเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลย อันเดียวกันแต่แค่มันถูกฟองสบู่นั้นครอบงำอยู่ ทีนี้ฟองสบู่เวลาเด็กมันเป่าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ถูกลมพัดก็เบี้ยวไปเบี้ยวมามีแรงลมมีกระแสลมพัดก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาตามเหตุปัจจัย นี้ อะไรมากกระทบปุ๊บก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาเบี้ยวไปเบี้ยวมาลอยไปลอยมาอย่างนั้น อุปมาอย่างนั้นเลยแต่มันมาอาศัยอยู่ในร่างไอ้ภาชนะนี้ในถุงใบนี้นะในภาชนะร่างกายนี้ นั่นแหละจิตเรามันเป็นอย่างนั้น ไอ้ฟิล์มบางๆนั่นมันก็เปรียบเสมือนอวิชชาความคิดนึกอารมณ์เรานั่นแหละ มันมีอวิชชามันมีความคิดนึกอารมณ์ที่มาครอบงำอยู่ ไอ้ความจิตของเรามันความว่างๆนั้นมันไม่รู้ว่าตัวเองว่างๆมันบริสุทธิ์อยู่แล้วนะ มันไม่รู้ทำไมมันถึงไม่รู้เพราะมันไม่มีใครมาสอนมันไงมันก็เลยไม่รู้ว่าตัวมันบริสุทธิ์อยู่แล้วไง เนื่องไหมเพราะมันพูดไม่ได้ตัวมันเองมันไม่มีภาษาพูดมันต้องอาศัยความคิดมาพูดมาสอน เพราะงั้นมันก็เลยกระเพื่อม เกิดความ บิดเบี้ยวของฟองน้ำนั้นก็เบี้ยวไปเบี้ยวมากระเพื่อมไปกระเพื่อมมา ทีนี้พอมันกระเพื่อมไปบิดเบี้ยวไปบิดเบี้ยวมาก็เกิดเป็นอารมณ์เกิดเป็นความคิดนึกขึ้นมา เพื่อจะได้ปรุงแต่ง เนี่ยเราก็อาศัยการปรุงแต่งนี่แหละมาสอนใจมาสอนความว่างๆว่าความว่างๆเอ๋ยไอ้จิตเอ๋ย แกเป็นเพียงธรรมชาติ รู้นะ แกเป็นธรรมชาติว่างนะแกมีหน้าที่อย่างเดียวคือแกรู้ ฉันเนี่ยส่วนฉันเนี่ยฉันคือความคิดนะฉันคืออารมณ์นะ ฉันคิดนั่นคิดนี่นึกนั่นนึกนี่ของฉันไปเรื่อยนะมีอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยฉันก็ปรุงแต่งกับเพื่อนของฉันไปเรื่อยเพราะฉันเป็นเพียงฟองน้ำ เป็นเพียงฟองน้ำที่ห่อหุ้มความว่างๆอยู่ห่อหุ้มจิตอยู่ เนี่ยแกเป็นจิตแกเป็นความว่างๆนะ แกเป็นธรรมชาติรู้ แกอย่างโง่ว่า แกอย่างโง่ไหลมาเกาะฉันนะ แกอย่าคิดว่าแกเป็นฉันนะฉันเป็นเพียงความคิดนะ เนี่ยความคิดก็สอนจิตนะ สอนจิต เนี่ยจิตก็รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ไอ้ความคิดนี่กำลังกระเพื่อมอยู่กำลังปรุงแต่งอยู่ ปรุงแต่งเพื่อจะมาสอนตัวเองอยู่ ไอ้ตัวจิตก็ต้องรู้ด้วยเพราะมันเป็นธรรมชาติรู้ก็ให้รู้ถึงความคิด ความคิดก็สอนจิตจิตก็รู้ความคิดเนี่ยก็เขาเรียกว่าโยนิโส เพราะงั้นเนี่ย เมื่อจิตถูกสอนบ่อยๆสอนบ่อยๆสอนแล้วสอนเล่าสอนแล้วสอนเล่าจนจิตมันเกิดปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจ จิตมันก็จะโผล่ขึ้นมา แยกตัวออกมา มาเกิดความรู้ความเข้าใจว่าเอ้าฉันเป็นความว่างนี่ฉันเป็นธรรมชาติรู้นี่ฉันไม่ได้เกี่ยวกับธรรมชาติคิดนี่ ด้วยธรรมชาติคิดธรรมชาตินึกธรรมชาติอารมณ์เนี่ยเขาเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยเขา เบี้ยวไปเบี้ยวมากระเพื่อมไปกระเพื่อมมาตามเหตุปัจจัยตามกระแสแห่งลมที่มากระทบโอ้ เขาไม่ได้มีอยู่จริงนี่ เขาเป็นเพียงธรรมชาตินี่ ฉันเป็นธรรมชาติรู้ฉันมีหน้าที่รู้ถึงการปรุงแต่งนี้ว่าฉันไปยุ่งไปเกาะการปรุงแต่งนี้ทำไมวะเนี่ย การปรุงแต่งนี้อยู่ไหนวะเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจแยกแยะตรงนี้แหละ ในตรงนี้แหละที่ปัญญามันเกิด ต้องสอนจิตบ่อยๆ เมื่อจิตมันได้ปัญญาแล้วเนี่ยมันจะตื่นรู้ตลอดแล้วเนี่ยมันจะเริ่มรู้ว่า ฉันเป็นเพียงธรรมชาติรู้นะ ฉันไม่ได้เกี่ยวกับธรรมชาติปรุงแต่งนะเนี่ยมันจะสอนใจตัวเองบ่อยๆมันจะตื่นรู้ตื่นรู้ตื่นรู้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้น เนี่ยนี่คือลักษณะของปัญญาที่จิตมันจะพัฒนาตัวมันเอง เพื่อให้ตัวมันเองนี่หลุดพ้นออกมาจากอำนาจของอวิชชา นี่คือ อุปมายกตัวอย่างที่ชัดมากเลยนะ เรื่องของฟองสบู่เนี่ย เมื่อจิตมันมีปัญญามันรู้ว่าตัวมันเองเป็นธรรมชาติรู้เป็นธรรมชาติว่างๆอยู่ ไม่ใช่ฟองน้ำ แต่ฟองน้ำก็บิดเบี้ยวไปบิดเบี้ยวมาไอ้ตัวนี้มันเป็นการปรุงแต่งมันเป็นความคิดนึกอารมณ์ที่มันปรุงแต่งของมันอยู่อย่างนั้นตามเหตุปัจจัย มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งบังคับไม่ได้ มันก็เบี้ยวไปเบี้ยวมากระเพื่อมไปกระเพื่อมมาตามเรื่องราวของมัน แต่ความว่างๆมันไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย เนี่ยเมื่อจิตมันได้รู้ ได้เข้าใจมันมีปัญญานะมันตื่นรู้แล้วมันแยกแยะตรงนี้ได้ถูกความคิดสอนทุกวันทุกวันแล้วมันก็เห็นความคิดด้วย มันก็คลาย มันก็อุปมามันก็ว่าตัวมันเนี่ย ตัวมันอะ ทำตัวเองให้มีกำลังขึ้นมามีกำลังเกิดจากปัญญานะ ตัวความว่างที่อยู่ภายในมีกำลังมีปัญญาขึ้นมามันก็เบียดตัว แทงทะลุ ฟองน้ำนั้นออกมา <laughs> ฟองสบู่นั้น มันจะมีกำลัง แล้วก็ แทงทะลุไอ้ เปลือกซึ่งเป็นฟองน้ำนั้นออกมาฟองน้ำก็แตกพวกออกมา ความว่างๆตรงนี้ก็กลายเป็นความว่างๆอันหนึ่งอันเดียวกันกับความว่างๆภายนอกเลยเนี่ย ฟองน้ำตัวนี้ก็หายไปหมดไปเลย เนี่ยจิตกลายเป็นธรรมชาติอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติเดิมทั้งหลาย เนี่ยนี่คือลักษณะที่จิตบรรลุอรหัตผลเป็นจิตที่ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เนี่ยง่ายๆแค่เนี้ย เหมือนกันการสอนใจตัวเองนี่สำคัญมากเลยตั้งแต่ตื่นยันหลับโอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ละวันเนี่ย คำว่าไม่ต้องทำอะไรหมายความว่าจิต นี่มันไม่ต้องไป พิจารณาอย่างอื่นเลย มีหน้าที่แค่รู้ความคิดอย่างเดียวว่างั้นเถอะมันจะคิดอะไรเนี่ยจ่อรู้มันอยู่อย่างนั้น แต่พอพูดว่าจ่อรู้มันอยู่ไงไม่ต้องไปตั้งใจจ่อไม่ต้องไปอยากรู้อยากจ่ออยากอะไรนะ พูดให้ฟังให้เข้าใจเดี๋ยวมันจะเป็นเอง เนี่ยให้เข้าใจประเด็นคือต้องเข้าใจเลยในความเข้าใจนี่สำคัญมาก ถ้าเข้าใจสักอย่างโอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกมันง่ายๆเดี๋ยวจิตมันจะ ละเอียดเข้าละเอียดเข้าตื่นรู้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนมันปั่นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาก็จะตื่นยันหลับ แล้วสุดท้ายมันไอ้ฟองน้ำอวิชชาก็ขาดสะบั้นแตกพวกออกไป เนี่ยธรรมชาติเดิมว่างๆเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับธรรมชาติทั้งหลาย นี่คือ มันง่ายๆแบบนี้ เพราะงั้นการสอนตัวเองนี่สำคัญสุดๆเลย นี่คือแก่นของพระศาสนา
สนใจติดต่อสอบถามเพื่อพ้นจากทุกข์แอดเป็นเพื่อนชื่อแอดปัญญาเก้าพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะ
ที่รับพระไร้งาม ที่รับพระไร้งาม